สวัสดีทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KhouanXai Channel เปิดมาเจอกันในคลิปนี้ก็คือสิเป็นการถ่าย vlog นั่นเองเนาะตอนนี้เรากำลังสิออกไปเอาสินค้าที่ลูกค้าเพิ่นส่งมาให้รีวิว จากภาคใต้พุ่นเด้นั่นก็คือกะปิและก็ปลาชิงช่าง แต่ว่าก็บ่เคยเห็นจักเทื่อหรอกหน้าตาของปลาชิงช่างเป็นจังไดวะ <laughs> ก็เลยว่าสิฝากไปเบิ่ง <laughs> ถ้าผู้ใดเคยเห็นปลาชิงช่างหรือว่าเคยกินปลาชิงช่างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อว่ามันเป็นจังไดมันแซ่บแท้บ่เดี๋ยวเฮาสิออกไปเอาเนาะหลังจากที่เอาเครื่องแล้วก็สิไปดึงแควแล้วก็สิไปหาเลาะๆแถวเมืองปากเซนั่นแหละอืมตอนนี้ฝนกำลังสิตกลงมานั่นเองฟ้าฮ้องหึมๆอยู่ เดี๋ยวเฮาสิฟ้าวออกไปเนาะเอาโอเคเนาะเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่บริษัทธนาโลจิสติกเนาะเพราะว่าเป็นบริษัทที่รับเครื่องมาจากไทยส่งตรงฮอดเมืองปากเซพุ่นเด้หลายคนก็ถามว่าสาวขวัญสิส่งเครื่องมาให้เจ้านี่เฮ็ดจั่งใดโอ้ยบ่ยากเลย <laughs> บ่ พาไปละเทื่อหนึ่งเนาะเออคลิปก่อนๆที่เฮาไปส่งเครื่องมาไทย แต่ว่าคลิปนี้สิไปเอาเครื่องที่ส่งมาจากไทยนั่นเองเนาะโอเคเดี๋ยวไปนำกันเลยเนาะเอาล่ะทุกคนตอนนี้เฮาก็แว้นมอเตอร์ไซค์มาฮอดบริษัทธนาโลจิสติกแล้ว แต่ว่าเสียงหอบนี่เบิ่งคือแล่นมาเนาะ <laughs> บริษัทธนาโลจิสติกก็สิอยู่ตรงกันข้ามกับโรงเรียนประถมสมบูรณ์บ้านหลักเจ็ดจัดสรรนั่นเองเนาะโอเคเดี๋ยวเฮาสิย่างเขาไปเอาของนั่นเองเนาะเพราะว่าเขาเจ้ากำลังสิปิดบริษัทแล้วอยู่ทางหลังนั่นก็สิแม่นบริษัทธนาโลจิสติก เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเอาเครื่องเนาะฟ้าวมาเพราะว่าตื่นเต้นสิได้เห็นปลาชิงช่างอืมว่าหน้าตามันสิคือปลาคอบ่เนาะ <laughs> โอเคเนาะเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเอาเครื่องอยู่บริษัทเนาะไล่มาแล้วเด้อสำหรับของฝากจากไทยแลนด์เดี๋ยวสิไปไขเบิ่งเนาะว่าหน้าตาปลาชิงช่างสิเป็นจั่งใดวะสิคือปลาคออยู่บ่เนาะ <laughs> โอเคเนาะเดี๋ยวเฮาสิไปดึงแขวต่อเนาะหลายคนก็ยังถามอยู่ว่าสาวขวัญร้านบ่เปิดเจ้าไปดึงแขวอยู่ไสทั้งๆที่เฮาก็เฮ็ดวิดีโอต่อไปแล้วเนาะว่าเฮาไปดึงแขวอยู่ไสเอาโอเคเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิพาไปเบิ่งเนาะว่าเฮาไปดึงแขวอยู่ไสเพราะว่าร้านบ่เปิดก็ข้ามไปอุบลบ่ได้เนาะหลายคนก็คือสิรู้ว่าเฮาไปเฮ็ดแขวอยู่อุบลนั่นเอง แต่ว่าช่วงนี้เลยย้ายมาฝั่งลาวแล้วนะคะย้ายมาดึงอยู่ปากเซนั่นเองเอาโอเคเดี๋ยวเฮาสิออกไปเนาะ แล้วทุกคนตอนนี้เฮาก็แว้นรถจักรมาฮอดคลินิกบ่อนที่เฮาสิดึงแขวแล้ว แต่ว่า <laughs> ให้รถผ่านไปก่อน หมอบ่อยู่นั่นเองเนาะเอื้อยเพิ่นคาเวียกก็เลยว่านัดมื้ออื่นจังมาว่าซั่นบ่ได้ดึงแขวจ้อยเดี๋ยวมื้ออื่นจังสิมาดึงแขวใหม่แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไปรอเบิ่งตะเวนตกอยู่แคมป์ของก่อนบ่ <laughs> แต่ว่ามื้อนี้เฮามีนัดกับผู้สาวเด้นัดกินข้าวเออเดี๋ยวถ้าเบิ่งเนาะว่าผู้สาวหน้าตาสิเป็นจั่งใดแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเฮาสิพาไปรออยู่แคมป์แม่น้ำคองก่อน หมอบ่อยู่ หลายคนก็ว่าสวรรค์เจ้าคือบ่เอาแขวออกว่าซั่น <laughs> ข้อยก็อยากออกอยู่แขวมันยากนำแขวเนี่ยเออยากอีหลีนำแขวเนี่ยเอาเด็กออก เออเว้าให้มันถูก <laughs> บ่แม่นเอาแขวออกข้อยละตกใจ <laughs> ก็อยากเอาออกอะเนาะเพราะว่ารัดมาก็ห้าหกปีแล้วแขวก็ยังบ่ทันได้จำกันเพราะว่ามันย้ายไปย้ายมาหลาย เฮ็ดอยู่หั้นแล้วก็มาเฮ็ดอยู่นี่มันก็เปลี่ยนหมออะนะเออมันก็เลยดึงยากแหน่จักหน่อยเฮ็ดแขวนี่ก็บ่แม่นของถูกๆเดะแต่ละเดือนก็ต้องเสียเดือนละพันบาทเด้ <laughs> เป็นเงินกีบก็สามแสนสามสิบพันกีบเด้ <laughs> โอเคเนาะเดี๋ยวเราสิพาไปรอนะจ๊ะเดี๋ยวไปก่อน หมอบ่อยู่ <laughs> จั่งใดสิว่าสาวขวัญเจ้าก็ว่าอยู่ผู้เดียวอะ <laughs> ค่อนข้างที่จะเปลือง ตอนนี้วิวกำลังดีดีนะคะอยู่ที่เมืองปากเซเดี๋ยวเราสิพาไปเลาะๆแถวหัวขัวแล้วก็แคมแม่น้ำคองจักหน่อยเนาะกินลมชมวิวกินบรรยากาศนั่นเองเนาะเดี๋ยวหากระแจรถก่อนอยากสิบอกว่ามื้อเช้าเนี่ย ไปเลือกซื้อเครื่อง เออ <laughs> นางก็เอากระแจหนีบไว้หัวโซ่หลังจากที่ซื้อเครื่องแล้วนางก็หากระแจหาแต่หาว่าหาจั่งใดก็บ่เห็นเจ้าของร้านก็พลิกแผ่นดินหาว่าซั่น <laughs> บ่เห็นเบิดปัญญาแล้วนั่งลง <laughs> แล้วลูบท้องเอ้ากระแจอยู่ท้องว่าซั่นอ๋อสัญญากับตัวเองว่าข้อยสิบ่มาอีกร้านเจ้าข้อยอาย <laughs> โอเคเดี๋ยวไปก่อนบ่ไรใหญ่ห่างช่วงนี้จักเป็นหยังหลงๆลืมๆสงสัยเป็นอัลไซเมอร์นะคะก็ยังดีอยู่เป็นอัลไซเมอร์อย่างตั้งแต่เป็นบ้าไซเมอร์ <laughs> ไปแล้วเด้ออุ๊บเดี๋ยวใส่หมวกก่อนโอเคเนาะเดี๋ยวเราสิได้วางกล้องแล้วเพราะว่ามันสิขับรถบ่ได้ขนาดใส่หมวกยังบ่ได้โอ้อืม เอาละทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่แคมป์ของเมืองปากเซแล้ว แต่ก็บ่แคมป์ปานใดดอกเพราะว่าน้ำคลองอยู่พุ่นเฮาอยู่พี้ <laughs> บรรยากาศกำลังดีตะเว็นกำลังสิตกดิน สุดฟินนะคะแต่เสียดาย มาเบิ่งตะเว็นตกผู้เดียว <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังหรอกมี เอฟ ซี ที่น่าฮักของเรามาเบิ่งนำ <laughs> เบื้องนั้นก็สิเป็นขัวลาวญี่ปุ่น แต่ว่าแคมป์ของเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ก่อกันเจือนแล้ว สิแล้วตั้งแต่ข้างเบื้องนั้น แต่ว่าข้างเบื้องนี้ก็ยังอยู่กำลังเฮ็ดขึ้นมา เบื้องนี้เขาเจ้ากำลังสิเริ่มก่อกันเจือน แต่ว่าเบื้องที่เราอยู่เบื้องหลังเนี่ยก็เริ่มก่อไปแล้วครึ่งหนึ่งเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะถ้าผู้ใดมาเมืองปากเซก็สิมาชมวิวอยู่นี่ล่ะบรรยากาศโคตรดี แต่ว่าอยู่ฝั่งเมืองนั้นบ่แม่นฝั่งไทยเด้อ <laughs> Amazing ก็อยู่แขวงจำปาสักนี่ล่ะอู้ <laughs> แต่ละหม้องถ้าสมมุติว่ามีชายแดนเนาะบ่ว่าสิเป็นหนองคาย มุกดาหาร อยู่ไสอีกอ่าท่าแขกนครพนม เดี๋ยวข้ามไปก็สิแม่นฝั่งไทยนะคะ แต่นี่บ่แม่นเด้ออันนั้นสิแม่นฝั่งเมืองโพนทอง <laughs> Amazing กว่าหมู่แล้ว อืมตอนนี้พระอาทิตย์ก็ตกดินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็สิได้ออกหากินนะคะ <laughs> ออกหาเหยื่อก่อนบ่ฮู้ว่าแม่นผู้ใดปักเบ็ดไว้ <laughs> เว้าซะว่าเป็นกบเนาะสิว่า <laughs> ผู้ใดเนาะปักเหยื่อขี้กระเดือนไว้เดี๋ยวสิไปกินเบ็ด <laughs> เพราะว่านัดกับสาวๆไว้บ่ฮู้ว่าสาวๆสิมาตามนัดหรือบ่เนาะโอเค เดี๋ยวเราสิพาไปเจอกับสาวๆนะคะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาหรือบ่ถ้าบ่มาเราก็กินเหยื่อผู้เดียว <laughs> เฮ้แฮ่งคือกบว่าซั่น <laughs> เจ้าก็สิเว้าให้ข้อยคิดได้ <laughs> เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตลาด Night Market เมืองปากเซนั่นเองหรือว่า Friendship Mall แต่ว่าเนาะเขาเจ้ายังบ่ทันได้มาขายเครื่อง <laughs> เดี๋ยวเราก็สิมาย่างเลาะๆเลาะๆนำแถวนี้แหละท่าหลานสาว เพราะว่านัดเพิ่นมากินซี้นลาดนั่นเองเพิ่นว่าเพิ่นสิออกมาอยู่เราก็เลยว่าเออเดี๋ยวมาท่าอยู่นี่เดี๋ยวก็สิย่างเลาะๆเลาะๆนำแถวนี้แหละ มาแล้ว
ใช้เขาสิเทศอีสัก
เอ เอาเขาปิดเขาเพิ่นเปิด
ว่าเขาไม่ได้ขายโควิด
บ่อ๋อเขาปิดโควิดอ๋อ
จะมายืนโล่สิบ่
ข่อยมาถาเจ้าอยู่นี่ซื่อๆเดี๋ยวไปกินสิลาดเออโอ้
โอ้แม่นบ่ คิดว่า
ย
ไม่คิดว่ามายืนโล่
ตอนหน้ากากออกให้เบิ่งแน่สู
โอ้ ยาก
เอาโอเคเนาะเดี๋ยวเราสิไปกินสิ้นลาดกันเอาเดี๋ยวหนาวเบิ่งจังหวัดวันนี้นั่นนี่นั่นนี่
บาทเนาะ
ยังโสดยังโสด
โซเดอร์
โสดเด้อโสดเด้ออันนี้บ่ได้เว้า
ยังไม่มีรั้ว
ตัวเด้เว้าอีดีมันน่ะ
ยังไม่มีรั้ว
เออยังไม่มีรั้ว
ขยะ
ต้องการรั้วรวนนะ
รั้วที่เลี้ยงดูไล่อ้าวยังมาโปะ
เออ
คุณหมอไปหาหมอ
ไปโดนโชคดีไหม อ๋อ เขาก็ว่าเขาปิดอีหยังแต่เขาปิดโควิดว่ะ
อืมติดโควิด
อ๋อเอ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 อ
เขาแจกการอยู่ในติด
<laughs> ตอนนี้เราก็เอาแว่นรถจักรมาฮอดเฮือนแล้วเด้อ เบิ่งจากลักษณะอากาศแล้ว คือสิบ่แม่นแว่นมอเตอร์ไซค์บ่ <laughs> คือสิแม่นแล่นมา เอาโอเคเนาะเฮาสิมาเปิด เบิ่งพัสดุที่ ลูกค้าส่งมาให้เรารีวิวนะคะอดใจบ่ได้นะคะ อยากเห็นหน้าตาของปลาชิงช้างว่ามันสิคือปลาคอบ่เนาะ <laughs> เดี๋ยวเราสิมาทำการแกะกล่อง ต้องเบิ่งหน้าตาก่อนแล้วก็ซิมก่อนแล้วจังสิเอามารีวิวให้เบิ่งเนาะว่าเป็นจั่งใด เกิดมาก็บ่เคยเห็นเนาะปลาชิงช้าง เคยเห็นแต่ปลาคอปลาขาวว่าซั่นเด้ <laughs> ตายปลาชิงช้างเบิ่งดิ ว้าวโอ้ นี่ปลาชิงช้าง หน้าตาก็คือปลาซิวอยู่เด้บ่ <laughs> คือปลาซิวอยู่เว้ยเฮ้ยบ่ หอมหอมโอ้ตำป่นน่าสิแซ่บ เออปลาทะเลเนาะบ่เคยกินเว้ย <laughs> ว้าวเดี๋ยวสิซิมแล้วก็สิรีวิวให้เบิ่งเนาะเออว่าแซ่บหรือบ่แซ่บถ้ามันแซ่บเดี๋ยวสิให้สั่งซื้อมากิน <laughs> แล้วก็มีนี่ กะปินำโอ้ มีกะปิแล้วก็ปลาซิงสางเดี๋ยวชิมก่อนโอ้ยหน้าตาแนวนี้นี่เองปลาซิงสาง เนี่ย เขาก็นึกว่ามันสิคือปลาคอเนาะ <laughs> เอาโอเคเนาะเดี๋ยวถ้าซิมก่อนแล้วจึงสิมารีวิวให้เบิ่งว่าเป็นจังไดนะจ๊ะกะปิก็หอมๆดมก่อน กินกับเฟอคักขนาดนี้นี่กะปิ หอม แจมก่อนจักหน่อย นัว <laughs> บ่นัวบอกได้คำเดียวว่านัว ปลาซิงสางอบแห้ง เดี๋ยวสิลองเฮ็ดแจ่วปลากระเตาคือกันกับแถวบ้านนี่มันสิเป็นจั่งใด <laughs> เอาปลาซิงสางมาตำแจ่ว เอาโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเป็นการ vlog เกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเฮานั่นเองก็สิมีจังซี่แหละเออวนๆว่ายๆอยู่จังซี่แหละเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังนะจ๊ะ <laughs> ซิลไปนะซิลไปเหมือนเจ้าของช่องบ่ เอาโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้ปิดไว้เพียงเท่านี้สุดท้ายนี้ก็ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะขอให้ทุกคนมีความสุขในการเบิ่งวิดีโอกันแล้วกันนะจ๊ะคืนนี้นอนหลับฝันดีนะจ๊ะบ๊ายบายไปแล้วเจอกันใหม่ใน vlog หน้าบ๊ายบายไปแล้ว